เอาไม่บอก
ใช่ใช่ เอ้ย ไม่เดี๋ยวถ้าคนเคยอ่านนิยายก็น่า
อ่าใช่แต่ว่า
จะรู้น่าจะรู้เพราะว่าใช่
แต่คือเราผมอยากให้มองว่านิยายก็จะมีความเป็นนิยายแต่ว่าในเมื่อมันแบบเปลี่ยนมาเป็นบทซีรีส์อะครับมันก็จะมีความพิเศษของตัวซีรีส์เองด้วย
ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับตัวละคร
ใช่ใช่แต่ว่าทั้งนิยายกับซีรีส์เนี่ยคือผมต้องบอกว่าแบบสนุกไม่แพ้กันแน่นอน
ด้วย คือเราถึงแม้เราจะอ่านบทนิยายไปแล้วอะแต่อ่านบทซีรีส์เรายังสนุกทุกครั้งที่ได้อ่านที่ได้เปิดมันอะเรายังมี
อืม อืม อืม
ความสนุกทุกครั้งที่ได้เปิดไม่รู้สึกว่าเบื่อไม่อยากอ่านแล้วทุกครั้งที่อ่านคือเราสนุกมากที่จะได้อ่านมัน
ใช่ อืมอืม
ใช่ไหมเป็นเหมือนกันไหม
ใช่เป็นเหมือนกัน
ทั้งที่ตอนแรก เราเพิ่ง read through กันไปซึ่งไม่ใช่ part ของเราด้วย
เออ
แต่เราบอกสนุกมากถึงเป็น part ของพายุรักโถมใจอย่างเงี้ยเราโอ้โหเราปลื้มมากที่เรามีซีรีส์ดีๆอย่างงี้จะให้ทุกคนได้ดู
อืม ใช่ครับ
สวัสดีครับผมฟอร์ดฐิติพงศ์นะครับรับบทเป็นพี่พระพายครับ
สวัสดีครับ ครับส่วนผมพีทวสุธรครับรับบทเป็นสกายครับ
ของเราชื่อเรื่องว่าอะไร
ของเราชื่อเรื่องว่าจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันครับเป็นเรื่องบรรยากาศรักเดอะซีรีส์แต่ว่า
ใช่ครับ The Series เป็น part ของ
part ของเราก็คือสกายกับพระพายเนี่ยจะเล่นเป็น เหมือนชื่อพระพายหมายฟ้าครับ
ใช่ครับ
ในเรื่องรับบทเป็นอะไร
ในเรื่องผมรับบทเป็นสกายครับก็คือตัวสกายเนี่ยจะเป็นนักศึกษาสถาปัตย์ที่ต้องบอกว่า character เขาเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยแต่ว่าก็แอบ มีความร้อนแรงในตัวครับซึ่งมุมนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครได้เห็นนอกจากคนที่แบบพิเศษสำหรับเขาจริงๆ
นั่นคือผมเองครับ
ใช่ <laughs>
อะไรแล้วมาเป็นอะไรก่อน
ผมเป็นพระพายครับก็เป็นหนุ่มนักธุรกิจที่เพิ่งจบใหม่นะครับก็ค่อนข้างมีความร้อนแรงในการทำงานเนาะแล้วก็ร้อนแรงเรื่องของการเป็นนักแข่งรถด้วยเป็นนักแข่งรถที่เก่งมากๆแล้วก็เป็นหนุ่มที่เสน่ห์เยอะเจ้าเสน่ห์นะครับแล้วก็
อืม ใช่
ดันไปตกหลุมรักเด็กนักศึกษาคนนี้ครับแบบโงหัวไม่ขึ้น
อืม ใช่คือต้องบอกว่าขนาด พี่พระพายที่เจ้าเล่ห์จอมเสน่ห์ก็คือยังต้องตกหลุมรักให้กับเสน่ห์ของสกายใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าด้วยตัวเรื่องเนี่ยมันเป็นการเจอกันโดยบังเอิญในครั้งแรกที่เราไปให้ความช่วยเหลือเขาแต่ให้ความช่วยเหลือแบบ
อืม อืม
หวังผลประโยชน์
อืม
ใช่ครับก็เลยเราก็อ๋อโอเคหลังจากครั้งนั้นเราก็รู้สึกว่า เรารู้สึกตกหลุมรักเขาจริงๆแล้วเราต้องการเขามาอยู่ในความดูแลของเราแล้วเราก็อยากดูแลเขาจริงๆ
อืม ใช่ ใช่ครับซึ่งผมมองว่ามุมที่สนุกของ part สองคนนี้ก็คือมันเป็นมุมที่ว่า นิสัยของทั้งสองคนมันคนละขั้วครับแล้วก็เหมือนกับว่าพระพายเนี่ยกลายเป็นว่าต้องมาตามจีบคนอย่างสกายที่แบบไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆก็ต้องมารอดูกันว่าคนอย่างพระพายเนี่ยจะสามารถทำลายกำแพงของสกายได้ไหมอืมใช่ครับ
ใช่ครับผม
บทบาทในเรื่องต่างจากตัวจริงของเรา เยอะไหม
เอาพี่พีทก่อน
ต่างไหมต้องบอกว่าแอบเป็นความโชคดีที่ครึ่งหนึ่งส่วนใหญ่ character จะคล้ายๆกับตัวผมแต่แบบว่าก็จะมีมุมที่ ตัวของสกายเขาจะเรียบร้อยกว่าของผมถ้าเกิดอยู่กับคนสนิทผมจะแบบเหมือนชอบคุยฮามากกว่าใช่ครับ
สำหรับผมค่อนข้างใกล้เคียงครับแต่อาจจะเป็น ผมที่โตขึ้นไปในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นผมเด็กกับผมโตในตัวพี่พายครับผม
อืม
ยากไม่กว่าจะเข้าถึงบทบาทนี้ได้ ของสกาย
อืต้องบอกว่า
ไม่ สำหรับผมก่อนสำหรับผมคิดว่าไม่ยากครับแต่ผมก็
อืม
เหมือนเราเข้าใจตั้งแต่เราอ่านบทและเราอ่านเพราะเราอ่านนิยายมาทั้งเล่มทั้งสองเล่มเลยทั้งพายุรักถมใจแล้วก็พระพายหมายฟ้าเราอ่านทั้งสองเล่มแล้วก็พยายามตีความว่าตัวละครตัวนี้มันคิดอะไรเป็นคนยังไงหรือยังไงประมาณนี้
อืม ใช่ ใช่ อืม อืมใช่ส่วนของผมก็รู้สึกว่าพอได้อ่านนิยายทั้งสองเล่มจนจบเหมือนกับของฟอร์ดก็คือเราเข้าใจตัวละครมากขึ้นซึ่งพอเหมือนกับเราที่แบบได้ไปเรียนการแสดงด้วยก็ แสดงง่ายขึ้นแต่ว่าก็จะต้องเหมือนมีการเต็มตัวที่มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ พร้อมแต่ก็น่าจะพร้อมได้มากกว่าอีกเมื่อเปิดกล้องครับ
ใช่
ใช่
พี่กับฟอร์ดนี่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เคยเลยครับ
อันนี้เรามีเรื่องตอนที่ cast กันครั้งแรกคือวันที่ cast เนี่ยเราก็ไม่ได้คุยกันทั้งวันเลยเนาะไม่ได้ซ้อมด้วยกันด้วยแต่พอเข้าห้อง
อืม อืม
cast ปุ๊บพี่เมย์บอกว่าอ่ะเนี่ยคู่กันลองดิ ก็ไปซ้อมกันแป๊บหนึ่งประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาซ้อมรู้สึกว่าพี่พีทเป็นคนที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าเรา
ใช่
flow สุดแล้วเนาะ
เหมือนแบบมันดูเป็นตัวเองไม่เกร็งใช่ไหม
ใช่ใช่เราไว้ใจซึ่งกันและกันในครั้งแรกที่เจอทั้งที่ตอนนั้นยังแทบไม่ได้ถามเลยว่า
อืม
ไม่ได้ถามชื่อเลยตอนนั้นว่าชื่ออะไร
ใช่แล้วก็คือเหมือนแบบไม่รู้เป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่ตั้งแต่ cast ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับก็คือเหมือนผมกับฟอร์ดเนี่ยจะนั่งข้างกันตลอดจนแบบว่าได้
เออใช่ใช่ใช่
cast คู่กันสุดท้ายก็โชคดีต้องเออรู้สึกแบบเป็นโชคชะตาหรือเปล่าที่ได้มาเล่นคู่กันด้วย
เขาเรียกว่าพรหมลิขิตเขาเรียกว่าพรหมลิขิต
<laughs> คล้ายๆ character ของพระพายครับคือเหมือนจะเป็นคนที่ดู
เออ
ขรึมดูมีเสน่ห์ดูแบบว่า ดูเป็นผู้ชาย bad boy แต่เหมือน
แต่ว่า
<laughs> แต่เหมือนพอรู้จักจริงๆแล้วอ่ะเหมือนฟอร์ดจะเป็นคนที่ร่าเริงจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ในแบบว่าวงล้อมของใครแล้วอ่ะเขาจะชอบสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ให้กับคนอื่นก็คือ เป็นส่วนน่ารักน่ารักของน้องเขาอืมใช่ครับ
สำหรับผมเหมือนกันครับคือตอนที่ผมอ่านนิยายอ่ะ
อืม
ทุกครั้งที่อ่านในบทของตัวสกายเนี่ยหน้าของพี่พีทจะลอยมาทุกซีนเลยไม่ว่าจะอ่านยังไงก็หน้าพี่พีทหน้าพี่พีทหน้าพี่พีทจะนี่แหละคือสกายที่เราใฝ่หา
อืม อืม
ส่วนตัวในใส่ส่วนตัวพี่พีทเนี่ยก็เป็นคนที่คือเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มก็ค่อนข้างแบบให้คำปรึกษาน้องได้ดีครับเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่นิ่งมากคือแรกๆอาจจะไม่ค่อยเล่นเลยแต่หลังๆเนี่ยเริ่มเล่นกับน้องได้แล้วเริ่มเหมือนเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นเนาะแล้วก็
อืม อืมใช่
คุยกันได้ทุกเรื่องมีปัญหาอะไรกันก็ปรึกษาพี่พีทคิดว่าไงครับอะไรอย่างเงี้ยก็เราปรึกษาตลอด
อืม พระพายหมายฟ้าผมว่า ความสนุกเนี่ยอันดับแรกคือเรื่องมันมีเสน่ห์ตรงที่มันเป็นต้องบอกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่มีการเอาซีนแข่งรถ เข้ามาใช้ในเรื่อง
ต้องพูดว่าซีนแข่งรถที่ไม่เหมือนใครดีกว่าในซีรีส์วายเพราะเรา
อืม อ่ะ ใช่ฮะ
แต่จะเป็นยังไงเนี่ยเราต้องให้ทุกคนไปรอดู
อืมใช่แล้วก็อีกมุมหนึ่งคืออย่างที่ผมบอกว่าแบบความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าพระพายจะทำยังไงให้ได้ใจสกายเพราะว่าเหมือนกำแพงของสกายเนี่ยสูงมากๆแล้วเหมือนกับว่าความหลังของเขามันแบบมันจบไม่ค่อยสวย ซึ่งการที่แบบว่าพระพายจะเข้ามาได้มันต้องใช้วิธีการทุกอย่างเจ้าเล่ห์หรือแบบว่า ความเป็นตัวเขาเองเข้ามาซึ่งก็ยากพอสมควรกว่าที่แบบจะได้ใจสกายมาครับ
ใช่ อย่างที่พี่พีทบอกครับว่ากว่าพระพายจะชนะใจสกายได้อะมันค่อนข้างยาก เพราะ
อืม
เราเจอเขาก็จริงในครั้งแรกที่เรา มีความสัมพันธ์กันในวันแรกอะวันนั้นมันคือเหมือนเราแค่
อืมอืม
เพราะว่า เขาต้องการแลกกับสิ่งที่เราให้เขา แต่พอหลังๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เราเป็นคนที่ คอยอาจจะไม่ไว้ใจเราด้วยภูมิหลังของเขาที่เขามี
อืม
เราก็พยายามจะเป็นสายลมที่คอยปลอบประโยชน์เขาคอยดูแลเขาให้เขาแบบเชื่อใจเราจนที่สุดก็ได้เขามาเป็นแฟนครับ
อืม อืมจบสวย
เจอกันครั้งแรกนี่
คาดหวังไหมจริงๆผมเราคาดหวังเพราะว่าทั้งผมทั้งน้องๆคนอื่นแล้วก็พี่ๆมีไมวายเนี่ย เราเห็นความตั้งใจมากๆแล้วก็ผมรู้สึกอยากให้ทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เพราะผมมองว่าแบบมันเป็นเหมือนเราอะอยากส่ง message เกี่ยวกับความรักบางอย่างอะที่มันแบบที่มันน่ารักมากๆมันแล้วมันแบบเป็นเรื่องที่ simple มากๆอะให้คนดูได้รับรู้ ซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยทุกคนจะรักมันครับ
ในมุมของ
เช่นเดียวกันครับคาดหวังเหมือนกันคาดหวังว่าเราทั้ง4คนพี่ๆทีมงานมีไมวายเนี่ยทุกคนตั้งใจมากๆทุ่มเทมากๆพยายามเก็บทุก
อืม
detail เก็บทุกรายละเอียดเนาะให้มัน
อืม
สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย รักและก็ชื่นชอบตัวละครทุกตัวนะครับและผลงานของพี่ๆมีไมวายครับ
อืมใช่ครับ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ
โอเคครับผม
โอเคครับก็ฝากติดตามบรรยากาศรักเดอะซีรีส์แล้วก็ พี่พระพายกับน้องสกายด้วยนะครับก็ยังไงตอนนี้สามารถติดตามข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับซีรีส์ได้ทุกช่องทางของมีไมวายเลยครับ
ใช่ครับซึ่งทาง MyWai เนี่ยมีช่องทางเยอะมากๆทั้ง Facebook Instagram Twitter นะครับ TikTok ก็ยังมี YouTube ก็มีด้วย
อ่าใช่ ใช่ครับ
มีครบทุกช่องทางเลย
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง4คนและพี่ๆมีไมวายด้วยนะครับ